คนแคระผจญภัย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว คนแคระได้ออกตามหาพี่น้องของเขา พี่ชายทั้งสองคนที่หายออกจากบ้านไป จนกระทั่งได้มาเจอพี่น้องของเขาท่ามกลางป่าแห่งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดออกเดินทางไปด้วยกัน และในที่สุด ก็มาถึงเนินมด พี่ชายทั้งสองคนพยายามจะดึงมันลงมา เพื่อดูว่ามดที่น่าสงสารจะวิ่งเอาไข่ของพวกมันไปได้อย่างไร แต่คนแคระตัวน้อย กล่าวว่า ปล่อยให้เจ้าพวกมดมีความสุขในรังของพวกมันเถอะ พวกเขาจึงเดินทางต่อไปจนมาถึงทะเลสาบแห่งหนึ่ง ซึ่งมีฝูงเป็ดจำนวนมากว่ายอยู่ พี่ชายสองคนต้องการที่จะจับเป็ดเหล่านั้น และย่างมาทำเป็นอาหารของพวกเขา แต่คนแคระกล่าวว่า ปล่อยให้พวกเจ้าเป็ดมีความสุขในบ้านทะเลสาบของมันไปเถิด อย่าฆ่าพวกเขาเลย แล้วเขาก็เดินต่อไป จนมาถึงรังของผึ้งในโพรงไม้ มีน้ำผึ้งมากจนไหลลงมาตามลำต้น และพี่ชายทั้งสองต้องการที่จะจุดไฟใต้ต้นไม้ และฆ่าผึ้งเพื่อเอาน้ำผึ้งมา แต่คนแคระคนสุดท้องก็รั้งไว้ ห้ามปรามพวกเขาไว้และพูดว่า ปล่อยให้ผึ้งสวยๆเพลิดเพลินไปเถอะ ฉันปล่อยให้เธอเผาพวกมันไม่ได้หรอก ในที่สุด พี่น้องทั้งสามคนก็มาถึงปราสาทแห่งหนึ่ง และขณะที่พวกเขาผ่านคอกม้าไป พวกเขาเห็นม้าที่สวยงามยืนอยู่ตรงนั้น แต่ทั้งหมดกลายเป็นหินอ่อน จากนั้นพวกเขาก็เดินไปตามห้องต่างๆจนมาถึงประตูบานหนึ่ง ซึ่งมีแม่กุญแจสามลูก แต่ตรงกลางประตูมีประตูสำหรับมองเข้าไปในห้องถัดไปได้ พวกเขาเห็นชายชราผมเทานั่งอยู่ที่โต๊ะ และพวกเขาเรียกหาพระองค์ ครั้งหรือสองครั้ง แต่พระองค์ไม่ทรงได้ยิน อย่างไรก็ตาม พวกเขาเรียกเป็นครั้งที่สาม และพระองค์ก็ทรงลุกขึ้นมาหาพวกเขา พระองค์ไม่ได้ตรัสอะไรอีก แต่ทรงจับมือพวกเขาและพาไปที่โต๊ะสวยงามซึ่งปูด้วยของดีต่างๆนานา และเมื่อกินและดื่มกันแล้ว พระองค์ก็ทรงพาพวกเขาแต่ละคนไปยังห้องนอน เช้าวันต่อมา เขามาหาพี่คนโต และพาไปที่โต๊ะหินอ่อนซึ่งมีแผ่นจารึกอยู่สามแผ่น ซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีที่จะทำให้ปราสาทนั้นพังทลาย แผ่นที่หนึ่งกล่าวว่า ในป่าใต้ต้นมอส มีไข่มุกพันเม็ดที่เป็นของธิดาของกษัตริย์อยู่ จะต้องหาไข่มุกให้พบทั้งหมด และถ้าใครหายังไม่ครบก่อนดวงอาทิตย์ตกดิน ผู้ที่แสวงหาก็จะกลายเป็นหินอ่อน พี่ชายคนโตออกเดินทางตามหาไข่มุกตลอดทั้งวัน แต่ตกเย็นแล้วไม่พบไข่มุก หาได้เพียงร้อยเม็ดแรก เขาจึงกลายเป็นหินตามที่แผ่นจารึกได้บอกไว้ล่วงหน้า วันรุ่งขึ้น พี่ชายคนรองรับภารกิจ แต่เขาไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาหาไข่มุกได้เพียงร้อยเม็ดเท่านั้น และด้วยเหตุนี้ เขาจึงกลายเป็นหินอ่อนเช่นกัน ในที่สุดก็ถึงคราวของคนแคระตัวน้อย และเขามองเหม่อไปในทะเลสาบ แต่เป็นการยากที่จะหาไข่มุก และงานก็เหนื่อยมาก ดังนั้นเขาจึงนั่งลงบนก้อนหินแล้วร้องไห้ ขณะที่เขานั่งอยู่ที่นั่น ราชาแห่งมด ซึ่งเขาได้ช่วยชีวิตไว้ มาช่วยเขาพร้อมกับมดห้าพันตัว และไม่นานพวกเขาก็พบไข่มุกทั้งหมด และวางกองไว้ให้ แผ่นที่สองกล่าวว่า ต้องไขกุญแจห้องบรรทมของเจ้าหญิงขึ้นจากทะเลสาบ เมื่อคนแคระเข้ามาใกล้ถึงขอบเหว เขาก็เห็นเป็ดสองตัวที่เขาช่วยชีวิตว่ายน้ำอยู่ และพวกเขาก็ดำดิ่งลงไปเอากุญแจจากด้านล่างในไม่ช้า งานที่สามนั้นยากที่สุด เป็นการเลือกลูกสาวสามคนที่อายุน้อยที่สุด และเป็นลูกรักของกษัตริย์ ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดสวยงามและเหมือนกันทุกประการ แต่มีคนบอกว่า คนโตกินน้ำตาลหนึ่งชิ้น คนที่สองดื่มน้ำหวาน และคนสุดท้องกินน้ำผึ้งไปหนึ่งช้อน ดังนั้นเขาจึงเดาได้ว่า ใครที่กินน้ำผึ้งเข้าไป จากนั้นราชินีแห่งผึ้ง ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากคนแคระตัวน้อยจากไฟ และเธอก็ลองชิมริมฝีปากของทั้งสาม แต่ในที่สุดนางก็แตะริมฝีปากของผู้ที่กินน้ำผึ้งเข้าไป คนแคระจึงรู้ว่าใครเป็นน้องคนสุดท้อง ดังนั้นคำสาปจึงแตกสลาย และทุกคนที่กลายเป็นหินก็ตื่นขึ้น และมีรูปร่างที่ปกติดังเดิม และคนแคระได้อภิเษกสมรสกับองค์หญิงที่อายุน้อยที่สุด และเป็นที่รักที่สุดของกษัตริย์ในบรรดาเจ้าหญิงทั้งสาม และเป็นกษัตริย์หลังจากบิดาของเธอสิ้นพระชนม์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเป็นคนดีและทำดีต่อไป